สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำ การสแกนนะครับ สแกนซึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็น M1132 ประมาณนี้นะครับ ก็คือโดยเฉพาะในตัวนี้นะครับ ก็คือจะ เมื่อเราลง driver ของเครื่องปริ้นแล้วเนี่ย มันจะไม่มีตัวสแกนขึ้นมาโผล่แบบนี้นะครับ ไม่มีแบบนี้นะครับ ไม่มี สำหรับตัว 1132 ตัวนี้นะครับ จะไม่มีนะครับ ถ้าเป็น 1177 ก็จะมีขึ้นมาเราสามารถสแกนจากตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วจะเป็น 1536 ก็จะมีสามารถสแกนได้เลยนะครับ แต่สำหรับตัว 1212 หรือว่า 1132 นะครับ จะไม่มีขึ้นมาโชว์อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคในการใช้สแกนตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้กัน โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเครื่องปริ้นนะครับ เชื่อมเครื่องปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านสายแลนหรือว่าผ่าน USB นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel หรือแผงควบคุมได้นะครับ ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเช่นเดิมนะครับ ก็ไปที่แผงควบคุมนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Control Panel นะครับ คลิกเข้าไปปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาดูที่ฮาร์ดแวร์และเสียงนะครับ แต่ว่าเราเข้าทางลัดไปตรงนี้เลยได้เลยนะครับ ก็คือ ดูอุปกรณ์และเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยครับ ก็จะเจอตัวที่เรา ต้องการ ใช้สแกนนะก็คือเครื่องปริ้น1132นะตัวนี้นะครับ อันนี้ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือลง driver ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น Windows 10 นะครับ เราเสียบ USB เข้าไปปุ๊บมันก็จะเจอเลยนะครับ เราไม่ต้องไปลง Windows อะไรเพิ่มเติมละเราไม่ต้องไปลง driver อะไรเพิ่มเติมละนะครับ เราก็จะเจอเลย หรือว่าเราต้องการแบบฟังก์ชันแบบ full นะครับ ก็คือใช้แบบ full function นะครับ ก็ ลบออกก่อนแล้วก็ลง driver โดยใช้เข้าไปที่ Google แล้วก็ search หา M1132 แล้วก็ลง driver แบบ full ได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็จะพูดถึงของการสแกนนะครับ การใช้เครื่องสแกนผ่านตัว M1132 นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าไปได้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ พอคลิกขวาเสร็จแล้วเราก็จะเจอ คำว่าเริ่มสแกนกับ scan photo อันนี้ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครจะรวดเร็วหน่อยก็เข้าไปที่เริ่มสแกนได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการเปิดตัว โปรแกรมขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะ เมื่อเราเข้าไป ทั้ง2ตัวเมื่อกี้นะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย เครื่องก็จะตั้งค่าให้เราแบบ มาตรฐานมันอยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการสแกนออกมาแล้วนะครับ เป็นไฟล์ PDF เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ๋ออันนี้ไม่มี PDF นะครับ ก็จะเป็นBMP นะครับ อันนี้ไฟล์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็น JPEG ก็เป็นไฟล์ภาพทั่วๆไปนะครับ หรือจะเป็นPNG นี่จะเป็นไฟล์เจาะทะลุนะครับ อันนี้ก็จะไม่นิยมนะครับ เพราะว่าไฟล์เจาะทะลุนี่มันจะ ตัดฉากหลังออกนะครับ ถ้าเราต้องการเป็นเอกสารนะครับ หรือว่าต้องการเป็นรูปภาพนะครับ เราก็ใช้เป็นJPG ก็ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมที่เขาตั้งมาให้นะครับ ค่ามาตรฐานที่เราเปิดขึ้นมาก็อยู่ที่DPI อยู่ที่ 300 นะครับ ผมลองทดสอบดูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราปรับเป็น600 เนี่ย ก็คุณภาพไม่ต่างกันมาก งั้นก็อยู่ที่คุณภาพ ของต้นฉบับด้วยนะครับ โอเค ส่วนความสว่างในนี้เราก็มาปรับเอานะครับ ถ้าเกิดใครต้องการความสว่างมากน้อยครับ ก็มาปรับเอาทีหลังได้นะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เรา ต้องทำก็คือเมื่อเราตรวจสอบหรือว่าเราเช็คเรียบร้อยแล้วเราต้องการ ประมาณนี้แหละนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มาเริ่มดูหน้าตัวอย่างนะครับ ก่อนที่เราจะสแกนได้เลยได้นะครับ หรือว่าเราจะสแกนได้ก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้คือยังไม่สแกนนะครับ เครื่องมันจะทำการ รันให้เราเห็น ตัวอย่างก่อนที่เราจะสแกนนะครับ ก็คือมันจะรัน หน้าสแกนให้เราเห็นนะ ก็ในช่วงนี้อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่เครื่องคอมเราด้วยนะครับ ความเร็วของคอมเราด้วยนะครับ ถ้าคอมช้า การทำงานก็จะช้านะครับ ถ้าคอมเร็วการทำงานก็จะเร็วนะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาพขาวดำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นสแกนสีให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นเครื่องปริ้นขาวดำนะครับ แต่ว่าสามารถสแกนสีได้นะครับ สแกนสีได้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสแกนสีให้ดูนะครับ อันนี้เป็นภาพขาวดำโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสแกนสีให้ดู โอเค เดี๋ยวต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อเลยนะครับ เมื่อกี้ผม สแกนเป็นขาวดำนะครับ แต่ก็ยังไม่กดสแกนนะครับ ก็ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวจะดูตัวอย่างของการสแกนสีนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังประมวลผลอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างการสแกนสีนะครับ แต่เครื่องปริ้นตัวนี้ปริ้นสีไม่ได้นะครับปริ้นขาวดำนะครับแต่ว่าสามารถสแกนสีได้เพราะว่าเราต้องการภาพ ที่จะเซฟลงในเครื่องคอม เป็นสแกนสีนะครับเป็นสีนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับเมื่อเราต้องการ เมื่อเราเห็นภาพโดยรวมที่เราสแกนออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้นะครับเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาขนาดไหนหรือว่าจะเอาทั้งหน้าเลยก็ได้แล้วก็กดสแกนได้เลยนะครับ หรือว่าเราต้องการจะเอาเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของ ภาพนะครับเราก็สามารถที่จะย่อได้ประมาณนี้นะครับย่อเอาเลยนะครับสมมติต้องการแค่ส่วนบนแค่นี้นะครับเราก็จะเอาเราก็กดสแกนได้เลยนะครับ แต่สมมติว่าผมต้องการทั้งหน้านะครับก็ทั้งแผ่นแล้วก็เอาเต็มที่เลยนะครับเต็มแผ่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้หรือจะเอาแบบย่อ เอาแค่ช่วงนี้ตัดขอบออกนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ ตัดขอบนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ ตอนนี้คือสแกนจริงแล้วนะครับ ภาพก็จะถูกบันทึกเข้าไปในเครื่องคอมของเรา โดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้นี้ภาพยังไม่กดยังไม่บันทึกเข้าในเครื่องคอมนะครับ เพียงแต่ให้เราเห็นตัวอย่าง ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปรับย่อขยายหรือว่าเราต้องการ โซนของภาพ แค่ไหนนะครับ ก็รอสักครู่นะครับตอนนี้เครื่องก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องปริ้นก็สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องคอม ยังอยู่ในช่วงที่ประเมินผลนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ ก็จะถูกบันทึกเราก็จะมาตั้งชื่อนะครับตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อเราจะใช้ชื่อว่าสมมติผมใช้ชื่อว่า2222ละกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองสแกนเป็น11ไปแล้ว แล้วเราก็ กดนำเข้าไปได้เลยนะครับมันจะถูกบันทึกไปในเครื่องคอมเราเลยนะปึ๊บ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมาอยู่ที่ ถูกบันทึกไว้ที่ รูปภาพ นะครับเนี่ยรูปภาพนำเข้าสู่รูปภาพนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ22เนี่ยตรงนี้นะครับ หรือว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสมมติว่าเราออกไปแล้วเนี่ยนะเราจะหาว่าภาพเราไปอยู่ตรงไหนนะครับก็เข้ามาที่ ตรงสมมติว่าเข้ามาที่หน้านี้แล้วเข้าไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ รูปภาพ แล้วเข้ามาที่เนี่ยบันทึกไว้เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ภาพเราที่สแกนเมื่อกี้ก็จะมาถูกบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเจ้าที่ที่ลงพื้นที่นะครับเผื่อไปแนะนำเจ้าที่ของหน่วยงานนะครับซึ่งบางทีเจ้าที่อาจจะถามว่าเครื่องนี้มันมีคุณสมบัติในการสแกนได้ แล้ว ทำยังไงนะเพราะว่ามันไม่มีตัวโปรแกรม สแกน มาโผล่ขึ้นตรงนี้นะครับตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับ เพราะปกติโดยเฉพาะเนี่ยเครื่องอื่นมัน จะมีใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วทำการสแกนได้เลยแต่ว่าตัว M1212 นะแล้วก็ตัว 1132 เนี่ยมันจะไม่มีขึ้นมาให้เราเป็นโปรแกรมอย่างนี้นะครับก็ให้เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคลิกขวานะครับแล้วก็จะเจอนะครับการสแกนนะครับแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ